มันเหมือนปลาขาวเรานี่เนาะ
เราไปเที่ยวเขาพนมรุ้งดีกว่าปะ เดินถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนแล้วค่อยมา
หายหมดเลยดิ สามพันร้อยครับสามพันร้อยอยู่ตลาด
เหยื่อแปะดินตลอดเลยนะเรา
สวัสดีเช้านี้นะครับ วันนี้ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่าเห็นก่อนหน้านี้จับ จี พี เอส มา อ่าบอกว่าอยู่ในเขตเอ่ออำเภอเฉลิมพระเกียรติใช่ไหมฮะ
ครับผม
แต่จริงๆมาถามคนพื้นที่นะครับ ตรงนี้ อยู่กับเขตอยู่เขตแล้วพี่มาร์ค
ประประโคนชัยครับ
เขตประโคนชัยที่นี่เขาเรียกอะไรนะพี่มาร์ค
บ้านหินกองครับ
ก็จากสภาพหมายเป็นจะเป็นอ่างเก็บน้ำหรือว่าเป็นเขื่อนไม่แน่ใจนะมันคล้ายๆ บ่อก็ไม่น่าใช่นะ
เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดย่อมๆอะครับไม่ใหญ่มาก
ก็คือ อยู่ใกล้ๆสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นเขาพนมรุ้งนะครับ ก็วันนี้ ตีเบ็ดลงไปประมาณกี่คันนะพี่มาร์คประมาณ
มีตีลงไปเก้าคันครับคันใหญ่
อืมแล้วก็มีคันเล็กอ่าเห็นเขาบอกว่ามีปลาเล็กเข้ามาลองตีแซมไปดูว่ากินหรือเปล่านะครับก็ช่วงเช้าก็เห็นมี อ่า อ่าไปถามคนพื้นที่ละแวกเนี่ยฮะที่ตกปลาใกล้ๆนะครับเขาบอกว่าปลาไม่ค่อยกินเลยนะครับช่วงนี้แต่เห็นนะท่านอื่นบอกว่าถ้า อ่างเนี่ยครับถ้ามีปลาเข้ากินนะฮะมันจะมีตัวที่สองที่สามเข้ามาครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่า เราจะมีโอกาสที่ว่าปลาเข้ามากินให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถ้าไง วันนี้สู้เต็มที่ครับ อ่าวันนี้มีเวลาแค่ ถึงเย็นหรือไม่แน่ก็ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนดีกว่าฮะยังบอกไม่ได้ว่าจะลากไปถึงพรุ่งนี้เช้าหรือว่าจะกลับเย็นเลยนะครับก็ยังไงเดี๋ยว ไปตามดู ว่าจะมีตัวหรือเปล่าติดตามกันนะครับ ใช่เผลอมันเป็นที่เหยื่อด้วย
โอ้ไม่หยุดเลยเว้ย ไม่หยุดเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้หลุด
อืม
อะไรวะ หลุดครับปล่อยออกเต็มที่แล้วตีตีไกลมันกิน เฮ้ย อู้ยเล่นเบาแล้วนะเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย
เป็นไงพี่มาร์คสัมภาษณ์หน่อย
เขินครับ เขินเลย
ไปขวาสุดไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้วนะเชื่อไปแล้วขวาสุดนั้นนะ
ไหน
มาใจเย็นใจเย็น
มาเอามาเอา
เอาเลยเลย
โอ้โหไปเว้ยไปเว้ย
ยอมแล้วยอมแล้ว เย็บรัก
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ครับ
เริ่มยอมแล้ว
แต่ปลาตะเพียนมันเข้านาเกียรติทนนะครับเมื่อกี้นี่
อันนี้มันไปเลยครับ
พี่เดี๋ยวถ้ายังไงคอมผมขอโทษนะ
เอาเลยครับ ไม่เป็นไรครับ มันไปอยู่แล้วนี่แหละ
ไม่ใหญ่เลย มาแล้วเหรอ มาลากมานี่ดิ ลากมานี่เลย ลากมาได้ เออ
อะ
แต่จะเอาขึ้นเลยมั้ง
มันไม่ใหญ่อ่ะ ปลาไม่ได้ปลาใหญ่มาก เนี่ยงัดลอยไปหน่อย
ไม่ใหญ่เท่าไรใช่ไหมครับ
พี่พี่รบกวนสวิงฝั่งผมหน่อยนะพอดีผมถ่าย
เอาสวิงมาตั้ง มีตอมีอะไรไหมครับพี่
อู้เข้าสามเลยอ่ะ พี่นั่น ดูเหยื่อเข้าไป
นี่เกี่ยวผู้ใหญ่บ้านนี่ไปซื้อมาเมื่อกี้นี่
ดูเหยื่อไป
ผู้ใหญ่เป่าของไอ้ไอ้คนต่างบ้านคิดจ่ายหรือเปล่านี่
ยาผู้ใหญ่ปะประมาณมาด้วยนี่
เดี๋ยวก่อนนะพี่แป๊บแป๊บยังไม่ยอมยังไม่ยอม
ดูก่อนมาดูก่อน
ปลาอะไรเอ่ยขอกระโห้หน่อยนะ
สี่วันสี่คืน
โอ้โห
น่าจะกระโหครับ
เงียบกริบอ่ะ
กระโหยังไงกระโห
หัว
ตัวนี้ประมาณ
ไม่ถึงสิบแล้วครับ
ห้าได้
ไอ้ห้ากับหกอ่ะ
ครับเพราะว่า ล้างมันขึ้น
เอาเลยผมรู้ว่าถ้าถ้าเจ๊กินให้ผมนะ
เดี๋ยวครับ
ถ้าเจ็ดขึ้นผมเสียเบียร์สองขวดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เมื่อกี้คุยกันแล้วไงใครได้กระโหตัวแรกเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ให้เขาได้เรื่องเรื่องเขียวนะ
ไทยลีนหรืออะไร
ไทยลิงครับ
ไม่ได้กลัวไทยไทยลีนแล้วตอนนี้กลัวตะขอละ บางเหลือเกินอุ้ยโห่จริงด้วย
กระโห
โอ้ผมพี่กระโห
ไม่ถึงอ่ะ
โอ้ตัวเล็กเนาะตัวนี้
ตัวนี้ห้าไหมไม่รู้ห้าตัวนี้
หกครึ่ง
ต้องดูต้อง
แต่คุยไปเจ็ดว่ะ
มันวีน่ะไม่ค่อยเร่งเลย
ครับ ห้านี่ไม่ได้ห้านี่เกินแน่นอน
ห้าขึ้นอ่ะ
ห้านี่เกินครับห้าเกิน เจ็ดนี่เผื่อเป็ดนะนี่ ตัวนี้หายาก
บอกอ่ะมันเบียนเอาจนได้เนาะ
เป็นปาก
มันกินอะไร
ปากใหญ่เจ็ดขึ้นครับผมเสียเบียร์สองขวด
มัน มันกินเหยื่อบ้านเรา มันกินเหยื่อบ้านบ้านบ้านใหญ่
ผมเจ้าฟ้าผมต้องรู้เลย ผมอยู่เป็นปีกลัวเลยนี่ มันไม่เคยได้
โอ้ยกดตามทีตัวที่สามอยู่อยู่เลย
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ในตัวอุ่นมากเลย
ดูปลาใหญ่ๆดูปลาใหญ่
ยังสู้อยู่ยังไม่ยอม มันเหมือนปลาขาวเรานี่เนาะ ไอ้ปลาขาวก็ห่วยอะ
มันเป็นพันธุ์นำเข้าครับเป็นกระโห้อินเดียไอ้ปากแดงเขาเรียก ใหญ่สุดก็ไม่เกินเขาไม่เกินสามสิบพี่
พี่พี่บังรีบมาเลยเหรอ
เอาของกูทำไมกูเงียบวะ
เดี๋ยวเองก็ได้ลั่น
มันเป็นธรรมชาติมันเป็นมันเป็นธรรมชาติ
พอเองพอเองลั่นปะนิน
รอรอตกแบบอนุรักษ์กันเนาะ
เลย เออเราอนุรักษ์
นี่
พี่
เรา
สงคราม
นุ้ยพอเองลั่นปะนิน
จริงเลยเราจริง
สงครามไม่จบ
ตกสามวันได้ที่หนึ่ง
อย่าเพิ่งนับศพทหาร
เราแม่เยอะเราให้ตาบาไปก่อนแล้วติดใจก่อน
อืม
เราจะถิ่นทำอะไรก็ได้
นั่นแล้ว
เออเราเป็นสี่เดือนแล้ว
ตัวที่ใหญ่ใหญ่อยู่
ตั้งแต่ต้นเดือนได้เรานี่นะ
เจ็ดคืน
ไม่ไม่เล็กหรอกตัวนี้เจ็ดเจ็ดครึ่งนู่นน่ะ
เอาเลยพี่
เจ็ดคืนครับผม
อุ้ย ไม่ยอมไหม
เอาเลย
เจ็ดครึ่ง
ไม่ถึง
มึงมึงฟังได้ไหน รอยเขามาเออรอยเขาลากเขา
เอาเลยพี่
อืม
เอาเลย
สอง
เรียบร้อ
ผมไม่ได้เจ็ด
ย
เจ็ด
โอ้มันนี่เลยครับนี่มันไม่น้อยเลยครับนี่
เจ็ดไหม
มันมันโอ้มันจะเจ็ดไปแล้ววะฮึ
พี่แจ็คเสียเบียร์แล้วสองขวดแล้ว
เอาไป
เสียครับผมผม
ห้าไม่มีหรอก
แปด
ไม่ถึง ครับก็ตอนนี้เวลาประมาณเกือบจะเที่ยงแล้วครับเกือบจะสิบสองนาฬิกาแล้วนะครับ เอ่อเมื่อกี้ มีปลาเข้ามากินนะครับ เป็นปลากระโห้ครับอย่างอย่างที่เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไซส์ประมาณเท่าไหร่พี่มักว่าเท่าไหร่ได้
น่าจะไม่เกินแปดโลครับประมาณหกถึงเจ็ดนะครับ
ครับก็เสียดายช่วงช่วงเช้านะครับที่กินไปสองตัวเราไม่ได้ตัวที่สามก็ เราทำสำเร็จนะครับ ก็หลายๆหมายหลายๆทริปที่เราไปก่อนหน้านี้ ไม่ได้ตัวคลิปนี้เราได้ตัวแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นปลาที่อ่าค่อนข้างที่จะตกยากนะแต่สำหรับคนแถวนี้เขาบอกว่าที่หินกองเนี่ยครับ
ครับ
ปลาชนิดนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับเข้ากินเกือบ เกือบทุกๆวันนะแบบมาหลายๆเจ้าหลายๆหลายๆกลุ่มมาตกอ่าอย่างน้อยก็ต้องมีตัว
ครับ
นะครับก็คือที่หมายหินกองเนี่ยนะฮะ ก็พี่มาร์คเป็นยังไงกับปลา กับสองสาม อ่าหมายที่เราไปแล้วก็หมายนี้เราอ่าเพิ่งจะได้ปลาตัวแรกนะ
ก็เหมือนการปลดล็อกเนาะพี่แจ๊คเนาะเพราะเราไปเราบางทีแบบอัดหลุดไม่ได้ปลามั่งเข้าตอมั่งอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับ
ครับ อืม วันนี้พี่มาร์คก็ ทำสำเร็จนะครับผมเองก็นั่นแหละฮะเห็นตัวปลาแล้วนะครับ ก็ยังไง อยากอ่าฝากเพื่อนๆนะครับ อ่าก็คือฝาก อ่ากดติดตามกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคนที่อ่ากดติดตามเราแล้วนะครับก็ต้องขอบขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็น้าน้าเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังดูอยู่นะครับ อ่าขอรบกวน กดตามกด subscribe ให้เราหน่อยนะครับ ยังยังไงก็จะขอบพระคุณมากเลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ เอ่อเมื่อกี้นะฮะมีเจ้าหน้าที่ประปานะครับพอดีมี สอบถามไปว่าเห็นขับรถมาในไม่ไม่ไกลเรานะครับ ประมาณเนี่ยฮะอยู่ข้างๆกันเนี่ยครับบอกว่า หินกองเนี่ยจะมีการทำประปาน้ำใสนะครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไร แต่ก็คือ ก็ น่าจะเสียงดังนะครับ
โดยการเจาะบาดาลนะครับ
ก็คือเขาจะเจาะบาดาลนะครับนะฮะเพื่อจะทำเป็นประปาในเขตหินกองนะครับ ก็ลองดูนะฮะว่าผมกลัวมันจะเสียงดังนะครับ แล้วก็เป็นการกระแทกลงเจาะบาดาลเนี่ยมันจะทำให้เสียงดังนะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะเข้ามากินหรือเปล่า ก็ยังไงวันนี้มีตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมเห็นมีปลาขึ้นนะครับ อาจจะมีตัวที่สองหรือ อันนี้ไม่ใช่ตัวที่สองดินี่มันตัวที่สามแล้ว แต่เราเพิ่งจะได้ อ่าของวันเนี้ยมันตัวที่สามเพิ่งจะได้ตัว อาจจะมีตัวที่สี่ที่ห้าไม่แน่ใจนะครับ ก็ พูดไปก็เหมือนโมโมไปก่อนไม่รู้จะกินหรือเปล่าเนาะ
ครับยังไงก็ติดตามดูต่อไปครับอีกครึ่งวันครับผม
โอเคครับไปติดตามกันครับ ครับก็ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงครึ่งแล้วนะครับ เงียบนะครับ ตั้งแต่กินอ่าตอนประมาณเที่ยงตัวล่าสุดก็ไม่มี อ่าตัวเข้ามากินนะครับ แต่ว่า มันมีปลาเล็กนะพี่มาร์ค
ครับเป็นปลานิลไซส์ตัว สามสี่ นิ้วครับเข้ามาโฉบเรื่อยๆ
อืมเหยื่อนี้คือแบบแช่ไม่ได้เลย
ครับ
ตีลงไปนี่คือแบบ
ไม่เกินชั่วโมงหมดตะกร้อ
หมดตะกร้อครับ ก็คือแบบจะมีแบบตอดแล้วก็สายหย่อนลงมาครับก็คือเราใส่ตะขอเบอร์ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ก็คือปลานิลก็ถ้าเกี่ยวก็เกี่ยวตัวเกี่ยวอะไรเข้ามากินนะฮะ แต่ก็โอเคแล้วครับวันนี้มีเข้าสามตัว ได้
ได้
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวสุดตัวที่สาม
แล้วได้ตัวก็คือได้ปลาที่เราไม่ค่อยจะมีโอกาสที่จะตกได้นะปลาแบบนี้ครับนานๆทีจะ มีให้เห็นสำหรับผมนะฮะ ก็วันนี้ เหยื่อยังเหยื่อยังเหลือนะครับก็ยังมีเวลาเดี๋ยวว่าจะตีประมาณชุดสองชุดก็น่าจะประมาณทุ่มสองทุ่มกลับแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวแสงมันจะหมดแล้วยังไงก็ ลาท่านผู้ชมในเวลานี้ เลยนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ หรือว่า ฝากท่านผู้ชมแล้วว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนอีกพี่มาร์ค
ครับก็รอติดตามกันดูครับ
ก็ยังไม่รู้นะครับเหมือนเดิมเหมือนทุกๆคลิปที่บอกอะฮะก็คือว่าไม่มีนัดหมายอ่าไม่มีอ่าเจาะจงว่าจะไปที่ไหนนะครับก็ อ่าระหว่างที่ ไงก็ระหว่างที่เราทำงงทำงานก็ลองดูว่าที่ไหนอ่าพอจะไปได้ก็จะไปตกปลานะครับ ยังไงวันนี้ ถือว่าสำเร็จนะฮะมีปลาแล้วนะครับ
ครับ ได้ตัวโชว์
อืมจากสองสามหมายที่เราไปก็ มีปลากินนะฮะแต่ว่าไม่ได้ปลา แต่วันนี้เราเราได้ตัวแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ายังไงเดี๋ยวไปติดตามกันดูนะครับวันนี้ ขอลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ